ฮัลโหล สายมากแล้วลูก ตื่นได้แล้วมั้ง ตื่นได้แล้วมั้ง ไอ้หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วนตื่นได้แล้วมั้ง เมื่อคืนไปทำอะไรมา เมื่อคืนจับจกเหรอครับ เมื่อคืนพี่จับจกเยอะไปหน่อยใช่ไหม หลับเลย มาดูพุงดิ มามีขอจับพุงหน่อยนะ โอ้ จุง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  ไอ้ตุ้ยน้อยของแม่ ไอ้ตุ้ยน้อยของแม่ <laughs> โอ้ หลับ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  ดูดิ อยากปุ๋ยเย้า อยากปุ๋ยเย้า ตื่นกี่โมงครับ แล้วตื่นกี่โมง ยังไม่ตื่นใช่ไหม งั้นเดี๋ยวบ่ายมาปลุกใหม่นะ โอเคไหม อ่ะ